สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire ใน EP ที่ 2 กันนะครับ อย่าไปกันเลย ในโหมด rank ด้วย ในโหมด 4v4 ด้วยครับ อ่ะ let's go มาฮะ โอเค เกมได้เริ่มแล้วฮะ ขออนุญาตนิดนึงนะปรับแสงครับ มา อย่า ใช่ เฮ้ย ขอโทษ มา จัดเลย เราจะมา มันจะอ้อมกันดีกว่า เออติดแล้วติด เรามาอ้อมอะเรามาอ้อม โอ้โห สองคนนะฮะ ไม่ไหวจริงๆฮะ โอเคฮะ เกมแรกเราตายไปก่อนนะฮะ ไม่ไหวฮะ ไม่ไหว สองคนนะ โอ้สามแล้วด้วย เพิ่มไปเป็นสามแล้ว โอเคครับ เกมแรกแพ้นะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เกมนี้ ผมก็จะซื้อ เหมือนเดิมฮะ G18 นะฮะ ซื้อเกาะกับหมวกมาเลยแล้วกันนะฮะ มา ผมจะใช้แค่ปืนพกนี่แหละฮะ จัดการมันก็พอฮะ มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่า <laughs> มา มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นบ้านไปก่อนเลยนะ อันนี้ผมแค่มาดูเฉยๆฮะ อนุญาตขึ้นบ้านนะ โอเค เพื่อนเสียงเพื่อนวิ่งนะ ขออนุญาต ดูปรับเสียงก่อนนะครับ โอเค เจอแล้ว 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 โอเค เดี๋ยวเราไป เฮ้ย ขอโทษ ขออภัยฮะ โอ้ย โอ้โห ดาว อู้ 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 โอ้โห นี่มัน โอ้โห ทีมเดียวกันแน่นอนฮะ ดาวคนเดียวเองอะครับ ยากนะฮะ ยาก อันนี้ ผมขอดูก่อนนะ อ๋อ โอเค งั้นผมเล่นปืนนี้แหละฮะ นี่ งั้นผมซื้อหมวกแล้วกันฮะ ไม่รู้ว่าตังค์เหลือๆฮะ มาฮะ เล่น XM8 นะฮะจัดไป เจอแล้ว มีการอ้อม โอ้โหปืนอะไรนะโอ้โหไม่ไหวอะ เดี๋ยวอันนี้อ้าว เพื่อนเรานะฮะ AF ไป2คนแล้วนะฮะ ผมว่าเกมนี้อาจจะไม่ไหวจริงๆนะฮะ งั้นเรา ผมว่าเดี๋ยวรอดูไปก่อนนะฮะ เกมนี้ยากจริงนะฮะ ไม่ไหวเลยโอเค งั้นผมขอเล่นปืน อันนี้ อ๋อ งั้นจัดลูกช็อตกัน ไม่เอาดีกว่า ผมเล่นนี่ดีกว่า P90 ปืนโปรดผมฮะยังเหลือเงินซื้อช็อตกันอยู่นะครับเล่นซะเงินหมดเลย ไปฮะ โอ้ เดี๋ยวฮะมีคนอ้อมมา เราอ้อมกลับเฮ้ย เอ้ยโอ้โห ไม่ไหวฮะ ผมว่า ตัดไปเกมเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ไหว มาฮะโหมดที่2เราก็จะมาเล่นโหมด 4v4 เหมือนเดิมนะฮะเกมที่2ไม่ใช่โหมดที่2ครับพูดผิด ขออภัยฮะ เราก็จะมาเล่นโหมดเดิมนะขออนุญาตนะขอ มา เกมที่แล้วนะโหยับเลยนะยับ ไม่ไหวนะฮะผมก็สู้ไม่ไหว อันนี้คนอื่นนะฮะ ครับสวัสดีครับ เขาไม่น่าจะได้ยินเรานะฮะ ใช่งั้นเราปิดไมค์ไปก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ เจอฮะมีคนอยู่ในบ้านนะ ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ปืนเรามันแบบว่าไม่ใช่พก sniper นะฮะบอกไว้ก่อน โอเคฮะ เพื่อนยิงล้มแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ผมว่าไม่น่าได้อะ <laughs> มันไกลเกินอะ บางทีอะ เอาหนึ่งอะ เพื่อนล้มอะ ให้เพื่อนคานมา เรียบร้อยฮะ ไม่ไหวฮะ ให้ผมรู้ละ ผมเอาปืนเพื่อนมาเล่นดีกว่านะฮะ ปืนนี้ ถ้าเขาอยู่ไกลนะฮะ เอา โอเคฮะ เราปืนนี้มาเล่นเลยอะ เหลือคนหนึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวเรา พยายาม เฮ้ย บู๊บู๊ โอเคฮะ โอเคฮะ เพื่อนเก็บเรียบร้อยนะฮะ เราก็ชุบเพื่อนไปก่อน ยังไม่ได้คิวเลย จัดมาฮะ ผมจะเล่นปืน งั้นเอาปืนนี้แล้วกันนะฮะ นี่ MP5 จัดไปฮะ มีเงินเหลือไหมเนี่ย ซื้อได้แค่เห็ด ซื้อให้มันหมดไปนะฮะ <laughs> ขออนุญาตนะฮะ ปรับแสงหน่อยนะ โอเคฮะ ไปฮะ let's go เดี๋ยวเดินเข้าบ้านหลักเลยแล้วกันนะฮะ ขอสอดส่องก่อน คำตอบคือศัตรูหายนะฮะ หรือเรียกว่าอ้อมนั่นเอง อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะฮะ โอ้โอ้ เจอแล้ว โอ้โห โอ้โห อยู่บนบ้านนะ อยู่บนบ้าน ขอฮิวก่อนนะฮะ เจ็บจริงฮะ เจ็บจริงฮะ เฮ้ย โอ้โห กระโดดลงนั่นด้าน มาฮะ สวยฮะ เพื่อนเก็บอีกแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ทำผลงานอีกเลย โอ้ เยี่ย มาฮะ เกมนี้ผมต้องพยายามทำผลงานบ้างละ ไม่ไหว เพื่อนเก็บงานไปหมด มาฮะ ไดโนเสาร์นี่จากเกมที่แล้วหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ฮะ ไปฮะ มา ขอคิวมั่งครับพี่ ดูผมดี <laughs> damage 92 โคตรต่ำเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำ damage ให้ใครมากนะฮะ มาฮะ มาฮะ เราบุกสดงดเชื่อเบื่อทวงนะฮะ ไป เจอ โอ้ เพื่อนลาดอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โหโดนยิงหัวเลย ขึ้นไปงั้นก็โดนยิงหัวอยู่ดีฮะเฮ้ยมีคนอ้อมโบ เฮ้ยเกมนี้นะฮะ เกมนี้เหลือคนเดียวนะฮะที่ตื่นอยู่หมายถึงที่ลุกอยู่นะฮะฝ่ายตรงข้ามมาฝ่ายตรงข้าม โบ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 นั่นแหละฮะ โอเคฮะโอเคฮะเราดูเพื่อนกันนะฮะเพราะเราตาย <laughs> โอเคฮะเพื่อนกำลังฮิวอยู่นะฮะแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคโอเค เฮ้ยจุ๊บ ปึ๊บอ้าวเรียบร้อยฮะชนะ โอเคฮะเกมนี้เกมสุดท้ายนะฮะถ้าชนะก็ชนะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูกันนะฮะ ว่าผมจะได้เล่นจะได้คิวไหม <laughs> เพราะตอนนี้ไม่ได้คิวเลยนะฮะบอกตรงๆนะผมว่าผมมาเล่น shotgun ดีกว่านะ เฮ้ย ice wall ไม่ได้ซื้อเลยหมดตังค์ซะก่อนขออนุญาตนะ มี ice wall ไหมเพื่อนครับ ไปฮะ ผมเอาลูกซองมานะฮะ แล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วฮะแอบหลังเพื่อน <laughs> โคตรโคตรดีแอบหลังเพื่อน ไม่เจอนะฮะ พยายามหาอยู่ฮะพยายามหาอยู่ เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ข้างหน้านั่นแหละฮะ แต่เราต้องพยายามฮะ เข้าหาแบบช้าๆนี่คนอ้วกช้าไม่ได้หรอครับโอ้โห เรียบร้อยฮะ โอ้ ชุบเพื่อนชุบเลยชุบเลยเพื่อน ผมเอาไว้ที่หลังก็ได้ เรามาแอบตรงนี้ก่อนนะครับดูว่าเพื่อนจะชุบหรือเปล่านะ โอ้มีคนกระโดดเข้าไปด้วย เอา สุดยอดฮะ โอ้โห เฮ้ยผมจะตายแล้วฮะผมน่าจะตายแล้วแหละไม่มีปัญหานะฮะ โอเคฮะเกมนี้ เราต้องดูเพื่อนกันไปก่อนนะฮะ โอ้โหฮิวสด เฮ้ยเกมนี้ เอา มาเกมนี้นะเกมแพ้ฮะ โอเคฮะโอเคฮะไม่เป็นไรฮะผมจะได้มีโอกาสยิงคนบ้าง อันนี้หมดอันนี้ที่ไหนฮะอ๋อ มาครับผมหาปืนเล่นก่อนนะฮะ <laughs> ผมจะได้ยิงคนมั่งนะฮะ ซื้อไอวอลมาเลยกันนะฮะ ช่วงนี้ ของหมดไปฮะ บุกเลยฮะบุกเลยฮะ เจอ เฮ้ย กดผิดแล้ว เดี๋ยวผมพยายามสอดส่องดูก่อนนะ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ละ เจอฮะ เจอ โอ้ ดาวครับ สุดยอด ผมตายอีกแล้ว แล้วตอนนี้นะฮะ มีเพื่อนรถ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ขออภัยครับ ผมไม่ได้เล่นเก่งนะฮะ แต่ผมก็อยากจะทำให้ผู้ชมดูนะฮะ โอเคครับ เกมนี้เราชนะนะฮะ โอเค ดาวก็น่าจะขึ้นนะฮะ เพราะเพื่อนแบกล้วนนะครับ ไม่มีผมแน่นอนนะฮะ เกมนี้ โอเคก็ขึ้นนะฮะ บอกตรงๆว่าเพื่อนแบกนะฮะ อันนี้ดูครับ สกอร์สังหาร0นะฮะ ที่เหลือนะฮะ สายบวกนะฮะ เอาไปหมดแล้ว โอเคฮะ ตามชื่อเขาเลยครับ สายบวก สายบวกนะฮะ ตามชื่อเขาเลย ผมมือใหม่ฮะ ผมมือใหม่ หรือท่านผู้ชมจะเรียกว่าผมกากก็ได้ โอเคฮะ โอ้ เดี๋ยว มาฮะ เราจะเล่นเกมที่3ต่อนะครับ แต่ไม่ได้เล่นโหมด 44 แล้วนะฮะ เราจะมาเล่นโหมดกระโดดร่มกันนะ แบบโซโล่ กระโดดร่ม ใช่ กระโดดร่มแบบแรงนะฮะ สิ่งที่ผมจะเอาไป เดี๋ยวผมเอานี่ไปนะฮะ แผนที่ ไปฮะ เราเข้าสู่เกมกันเลย อย่าไป โอ้ ดูดงไดโนเสาร์ ดูดง skin นี้ดิครับ เยอะมากนะฮะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไป เราน่าจะไม่ทันหรอกฮะ ของหมดเรียบร้อยนะฮะ ใครเปิดผมไม่ทราบนะฮะ อันนี้ นี่ฮะ โอเค แล้วเราตัดตอนเครื่องบินเลยกันนะ let's go โอเค นะครับ เรามาอยู่ที่เกาะ นั่นนะ เปิดแผนที่ก่อนนะ โอ้ น่าจะได้นะครับ อยู่ทางเครื่องบินพอดีนะ โอเค จริงผมไม่ต้องมาร์กหรอกครับ มันก็ขึ้นบนแผนที่นะ <laughs> แต่ผมอยากดูวัดระยะเส้นทางเฉยๆนะ โอเค งั้นเราโดดตรงนี้เลยกันนะ ไปฮะ เดี๋ยวเราจะไปเอาของของเราก่อนนะฮะ อันนี้ขอเช็คเวลาก่อนนะ โอเค มาฮะ let's go โอ้โห กลางน้ำเลย เราจะแวะหอนาฬิกางั้นเหรอ ผมขอดูก่อนนะ เดี๋ยวผมมาแวะหอนาฬิกาก็ได้นะ แต่ผมเอา ของผมก่อนแค่นั้นเองนะฮะ อันนี้ผมลง เฮ้ยลงได้ด้วย ไม่มีคนลงข้างหน้าผมนะฮะ มีคนลงข้างหน้าผม แล้วผมเจอมันแล้วด้วย อนุญาตนะ อนุญาต ผมจะโดนยิง นั่นไงฮะ ผมโดนยิงฮะ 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 ผมโดนยิง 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 แล้วผมขอแอบก่อน ยอดฮะ ผมโดนยิงมาจากประภาคารนั่นนะฮะ นะฮะ โอเคฮะ ผมว่าเกมนี้นะ <laughs> ผมอาจจะไม่รอดนะฮะ หูย โดดมาก็เจอคนโหดแล้ว แล้วของอยู่กลางน้ำด้วย ผมต้องไป ผมว่าผมจะวิ่งไปฟาร์มก่อนแล้วกัน เฮ้ย ผมเจอคน เฮ้ย โอ้โห เขาแอบหลังต้นไม้ ผมก็แอบหลังต้นไม้ <laughs> มาฮะ อันนึงครับ ขอดูรอบๆก่อนนะฮะ เผื่อมีคนลอยนะฮะ ลอย เจอแล้วฮะ แต่ผมจะตายเอานะฮะ โอ้ติดต้นไม้ฮะ ทำไมมันยากจังวะ เฮ้ย เอา ไม่เอาฮะ ไม่เอาอย่างเงี้ย ผมว่าตัดไปอีกเกมแล้วกันนะ กระโดดร่ม ไป let's go มาครับ แล้วเราก็มาเข้าสู่ในเกมที่2กันแล้วนะฮะ โอเคฮะ let's go ขอเอานี้ โอ้ โอเคฮะ ของผมอยู่ตรงนี้ฮะ กระโดดไปเลยฮะ ฮ่า ผมมากับสกินไดโนเสาร์น้อยนะฮะ พอดีว่าทั้งเซิร์ฟนะครับ เขาแจก แบบ 24 ชั่วโมงนะฮะ พอดีว่าผมเพิ่งเปิดมาเล่นเช่าเมื่อกี้นะฮะ มาฮะ เรามาเล่น skin นี้กันนะ <laughs> ถึงว่าทำไม skin คนมันเยอะนะฮะ อ๋อ เขาเพิ่งปล่อยมานี่เอง โอเค เพิ่งปล่อยมาให้ทุกคน ลองใส่ 24 ชั่วโมงนะฮะ มา ผมมาเอาสมบัติของผมก่อนนะฮะ Let's go อยู่ข้างหน้าเลยฮะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โดดมา skin น่ารักจัง <laughs> มาฮะ เฮ้ย เดี๋ยวกระโดดลงมีคนยิงกันแล้วเหรอ <laughs> มาเรามาหาของตรงนี้กันดีกว่าเฮ้ยเลยป้าย โอ้ ก็ ของก็โอเคอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมแวะมากินเห็ดก่อนนะฮะ ไปฮะ เราจะฟาร์มตรงนั้นกันนะฮะขออนุญาตนะฮะปรับแสงแป๊บนึง มา โดดไปฮะไม่มีอะไรทำฮะตอนนี้ คนก็ ไม่ค่อยมาลงกันตรงนี้นะ แล้วผมจะเจอคนยิงไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราก็ลองหากันไปฮะ นี่ เจอนี่ด้วยโอเค พอได้ มีมอไซค์ เฮ้ยเจอปืนโปรดผมแล้วเอาออกเลยฮะ เอากระสุนไปด้วยครับเผื่อใครอยากจะมาเก็บนะ โอเค อันนี้ปืน เหมือนกัน มีไอวอลโอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องการ ของเยี่ยมพวกหมวกนะฮะหมวก นี่เจอหมวกหนึ่งเลย บ่นมากเอาหมวกหนึ่งไปเลย โอเคครับเมื่อกี้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้นะฮะเหมือนไฟบ้านจะดับนิดนึงนะฮะโอเคฮะไม่เป็นไรฮะเราเจอเป่าสามแล้วฮะไอวอลด้วย มาเรามาเล่นกันใหม่ได้นะไม่มีปัญหา โอเค ไม่มีอะไรฮะ เราก็ แว้น ไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวขออนุญาต รีโหลดให้พร้อมนะ ไป let's go เดี๋ยวเราฟาร์มประภาคารนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ว่างๆฮะ ก็ฟาร์มไปฮะ โอ้ยเจอสกาฮะแต่ไม่เป็นไรฮะไม่อยากเล่นนะ ไม่อยากเล่นสกานะ <laughs> เลยมันจะเล่นดีไม่เอาดีกว่า ไปว่ะฮะ โบน วงอยู่ข้างหน้าเลยฮะ ไปฮะไปฮะหาคนกันดีกว่าผมว่าผมแว้นหาคนเลยดีไหม <laughs> ขี้เกียจฟาร์มแล้วฮะ มา เรามาแว้นหาคนกันดีกว่า เจอ ได้ยินเสียงฮะ ได้ยินเสียงไหมฮะเมื่อกี้ มัน เจอครับ เจอละไป โอ้โห shotgun นัดเดียว headshot เอง โอ้ โอเคนะฮะ ผมขออภัยในการที่ผมเล่นไม่เก่งนะฮะ รู้มุมไม่รู้มุมนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับผมจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ขออภัยนะฮะ เอาไว้มาเล่นให้ โอเคฮะ เอาไว้เล่นใหม่กันนะฮะ ขออภัยฮะ เล่นได้ห่วยมาก และ อันนี้เป็นการเพิ่งเริ่มคลิปนะทำอะไรได้ผมก็ลงไปก่อนนะฮะ นั้นก็ สำหรับวันนี้ ขอกราบสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย